ครับสวัสดีครับอยู่กับสาว ดั้มซิ่งอยู่อีกคลิปครับหน้างานแล้ว ขุด ขุด อืดอืดอืด ก็ถามว่า จ้างคนขับจ้างยังไงครับผมไม่ไม่รู้ว่ามันมากหรือมันน้อยครับตอนนี้ก็ ให้ ให้เดือนสองหมื่นครับให้เดือนสองหมื่น ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงแต่ว่า มันต้อง อาศัยประสบการณ์ครับต้องมี skill ครับมันต้องมีค่าฝีมือให้เขาครับ เทียบคนขับหกล้อดำผมก็ เดือนละหมื่นสองครับก็วันละสี่ร้อยผมให้ วันละสี่ร้อย ไม่ได้หักค่าข้าวค่าน้ำ ก็เราจ่ายให้ค่ากับข้าวค่าอะไรเราจ่ายให้ แต่ตัวนี้ก็ ที่แรกก็เกรงใจเหมือนกันครับเพราะว่าเขา เขาขับ มันเปรียบเทียบไม่ได้เหมือนกันครับมันเป็นงานล่องเขาขับงานล่องมาก็คือว่าแทบจะวิ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงครับกลางวันกลางคืนครับ ตัวนี้ก็คือกลางคืนนอน กลางวันวิ่งครับแต่ก็ ตอนเช้าก็คือสว่างก็ต้องเตรียมลงงานนะครับว่า มันก็อาจจะวิ่งไกลหน่อยไปกลับห้าสิบโลทำเที่ยวหน่อย อันนี้ก็คอยถ้อยทีถ้อยอาศัยดูก่อนครับว่า บางทีเดือนหนึ่งนะมันได้วิ่งทุกวันไหมแล้วก็ มันก็ต้องถัวเฉลี่ยว่าวันไหนมันจะเลิกมีเลิกดึกไหมมันก็ต้องดูตรงนี้ครับ จะให้ว่า จ้างแพงเลยก็ มันบ่เหลือหยังครับมันบ่เหลือหยัง อ่ะรายได้รายได้ที่หน้างานตรงนี้ก็ ตีไปต่ำๆก็ไม่ต้องตีอะไรครับ หักทุกอย่างก็ อย่างน้อยต้องเหลือวันละสี่พันครับวันละสี่พัน หักทุกอย่างหักคนขับหักน้ำมันหักอะไรแล้วครับ ไม่ได้หักค่าสึกล้อนะครับก็หนึ่งก็คือ มันอยู่ที่เรทราคาประมาณนี้ครับแล้วแต่ถ้าเราทำเที่ยวได้ ถ้าทำเที่ยวได้เยอะก็ไม่รู้ครับ อาจจะได้เยอะกว่านี้แต่เราตีต่ำๆไปครับวันละสี่พันมันได้ชัวร์ๆอยู่แล้วครับ ถ้ายางบ่แตกถ้าอยู่ดีมีแห้งถ้ารถบ่เสียนะครับนี่นี่คือเรทราคาจริงครับ ก็เล่าสู่ฟังครับถามว่าเยอะไหมน้อยไหมก็ไม่รู้ครับ มันคือ เรทราคาที่เรารับได้แล้วก็คนอื่นเขาวิ่ง เขาก็วิ่งกันราคานี้ ข้อดีมันก็คือว่ามันวิ่งไปไม่นาน ยางไม่ร้อนแล้วก็ถ้าเป็นหน้างานนี้เราก็อ่านประมาณว่า เหลืออยู่แล้วมั้งครับ ยางมันไม่สึกหรอเร็วครับ แต่ถ้าเป็นรถล่องยางไปเร็วนะครับ มันก็ แตกด้วยความร้อนด้วย แล้วก็ยางเสียดสีกับถนน เนี่ย แล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิอากาศร้อนมาก ลงมาถ่ายคลิปยังแทบจะเป็นลมครับ อือไอแดดไหม ก็เก่งจริงครับ เก่งจริง พี่ชายแมคคาริงจม พี่ชายแท้ๆเลยครับ แมคคาริงจมหาให้ครับ ที่แรกก็บอกแมคคาริงจมมาขับให้นะ จะได้คอนเทนต์ได้อะไรด้วย แต่น้องมันไปวิ่งรถล่องครับ ก็เลย พอดีครับ ให้โทรหาพี่ชายด่วนเลย ถ้าโอเคก็คือว่า มา เมื่อวานก็มาดูครับ มาดูรถมาคุย มาคุยกัน ก็มาดูกันที่บ้าน แล้วก็เมื่อเช้าก็ออกมาครับ ออกมาตั้งแต่ตีสี่ อ่ะ แม่เต็มแล้วครับ แต่ skill ดีนะครับ skill การขับเขาถือว่าเทพเลยครับ ขั้นเทพเลย ชั่วโมงบินน่าจะ สิบยี่สิบปีครับ บางทีมันก็เอาไปเทียบกันไม่ได้ครับ แล้วก็หน้างานที่เราทำอยู่นี่ก็นอน นอนในรถครับ ก็อยู่แคมป์ครับ อยู่แคมป์แล้วนอนในรถ ก็เขาก็เตรียมพัดลมเตรียมอะไรมาแล้วครับ ก็รอติดตามต่อไปครับ เดี๋ยวมีปัญหาหรือว่าหน้างานอะไรเราก็อธิบายให้ฟังครับ มันก็อาจจะไม่ที่สุด บอกง่ายว่าเราไม่รู้อนาคตข้างหน้าครับ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราคิดมันจะดีที่สุดไหม มันจะได้ไหม แต่เราก็หวังว่านะครับ หวังว่า หวังว่าหน้างานมันจะคงไปได้สวยครับ ก็มีหลายเหตุ คนขับ เก่งไม่เก่งก็ เราต้องดูด้วย บางทีหน้างานคล่องรถก็ต้องดูด้วยครับ อุบัติเหตุเขาจะมาชนเราไหม เราจะมาชนเขาไหม มีหลายอย่างครับ หลายเหตุหลายปัจจัย อ่ะ ก็เป็นอีกหน้างานหนึ่งที่เรานำเสนอให้ดูครับ ว่าต้นทุนรายได้มันเท่าไหร่ครับ มันประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ อย่างน้อยที่สุดก็ เราต้องได้ค่าคนขับแล้วก็ค่างวดครับ ค่างวดมันต้องให้ได้ครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไป ดูรถเกี่ยวแล้วครับรถเกี่ยวป่าข้าวโพดก็ยัง ไม่รู้ว่าถึงไหนแล้ว ต้องไปดูอะไรให้เขาด้วยครับ อีกคันหนึ่งก็ขึ้นอยู่ น่าจะได้ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ตัวนี้ก็ปล่อยปล่อยนะครับหน้างานถ้าคล่องแล้วก็พี่ชายผมวิ่งอยู่นี่ครับสบายใจได้ครับ วิ่งด้วยกันคู่กันตลอด เอ่อที่ถามพี่ชายแม็กเร่งจมนะครับเขาบอกว่าตัว ตัวสามแปดเนี่ย เขาบอกว่าประมาณ สิบลิตรเลยนะครับ กินเกินกันน่ะ ประมาณสิบลิตรเขาบอกนะ แต่เราไม่รู้ครับว่าอัตรามันเท่าไหร่ถ้าเทียบกับสามหก ก็ไม่รู้ครับว่าเรทมันจะเท่าไหร่ครับ แต่นี่หน้างานเราก็แค่นี้ครับไม่มี ดันไม่มีอะไรเยอะครับเราก็เน้นเน้น เราคือเน้นสต็อกลูกลังถ้าหมดงานจริงก็ต้องไปวิ่งทอยขึ้นไหลถนนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วแต่เถ้าแก่จะสั่งครับ อ่ะเต็มแล้วครับ อ้าวเต็มแล้ว นั่นนั่นนั่น หน้าเป็นหลุมครับ โอ้โห ไป ก็สบายใจแล้วครับเห็นหน้างานเห็นอะไรหมดทุกอย่างครับ ก็ปล่อยให้ ดูแลกันเองครับพี่ชายก็อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงอะไร เดี๋ยวผมต้องไป ดูรถให้ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี จะมาซื้อรถขายครับ เพราะว่า เขาโอนเงินมามัดจำกับผมเลยครับต้องไปดูแลให้เขาครับ เขาไม่กล้ามัดจำกับเจ้าของรถครับเผื่อมีปัญหา เดี๋ยวไป อีกหน้างานหนึ่งครับ เอาพ้อกันครับอยู่ดีมีแห้งทุก ให้กำลังใจทุกอาชีพนะครับ สวัสดีครับ